ติวผ่านกับอาจารย์ฉัตรเริ่มกันเลยค่ะ หน้าที่ของผู้เอาประกันภัยในการเรียกค่าสินไหมทดแทนจากกรมธรรม์ประกันอัคคีภัย ต้องกระทำภายในกี่วัน นับตั้งแต่วันเกิดความเสียหายก45 วัน ข30 วัน ค45 วัน ง60 วัน คุณคิดว่าคำตอบที่ถูกต้องคือข้อไหนคะก็15 วันน้อยไปหรือเปล่าคะน้อยไปค่ะขอ30 วันก็พออยู่นะคะแต่อย่าเพิ่งตอบนะคะข้อ45 วันมากไปค่ะงอ60 วันไม่ใช่เครดิตฉะนั้นคุณจะต้องรู้และก็เข้าใจในคำถามเวลาตอบคุณจะตอบมันได้บางอย่างต้องเข้าใจแต่บางอย่างคุณต้องจำฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือ30 วันค่ะในกรณีที่เกิดประกันอัคคีภัยและจะต้องมีการแจ้งความเสียหายจะต้องกระทำภายใน30 วันเท่านั้นอยากรู้ว่าติวผ่านและก็สอบผ่านเป็นอย่างไรทักมาคุณฉัตรติวเตอร์ประกันค่ะ